สวัสดีค่ะ ร้านกาแฟฉัน อยู่ตลาดหนองเรือ อยู่หนองเรือนะคะ ริมสระหนองเรือ วิธีการชงของเราจะไม่ใช้ครีมเทียมหรือประเภทพวกไขมันทราน ก็จะใช้แค่วัตถุดิบ ถ้าเป็นกาแฟก็ใช้เนสกาแฟ กาแฟเนส แล้วก็หลังจากนั้นก็จะใช้นมสดกระป๋องนะคะของคาร์เนชั่น แล้วก็จะเป็นนมสดส่วนผสมของนมสดวัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ รสชาติออกมาก็จะกลมกล่อมกาแฟแท้ๆเลย เราจะไม่ใส่ส่วนผสมของครีมเทียมนะคะ เอาอุดหนุนกันได้เลยจ้า